จะมารีวิวนะคะ ชุดตรวจโควิดนะคะ วันนี้เราได้ชุดตรวจโควิดมานะคะ ก็ในชุดนะคะเขาจะมีไม้แหย่จมูกแบบนี้เนาะแล้วก็มีขวดใส่น้ำยานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำยานะคะ น้ำยาและ ตัวที่เป็น ตัว test อันนี้นะคะ ตัว test อ่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้แม่ก่อนเลยนะคะ วันนี้เราได้มา3ชุด เพราะว่าที่บ้านเรามี1คนป่วยแล้ว <laughs> เราจะต้อง ตรวจสอบ เบื้องต้นก่อนนะคะ ด้วยชุดตรวจนะ โอเคเลย มาดูกัน
ไปตรวจไง
วิธีนะคะ ก่อนอื่นก็คือเราจะเอาขวดนี้มาเนาะ แล้วเราก็ จะใช้ เราก็จะใช้ น้ำยาตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปในขวด
คิดว่าอะไร ต้องรอรถมารับหรือไปเองแต่เขาบอกเป็นรถมารับไม่ใช่เหรอ
บีบใส่ลงไปค่ะ
ไปเอง
คือจริงๆตอนอันนี้ก็คือเป็น ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่ได้ทำนะคะ
นะ มันไม่ถามหรอกแต่ว่าไอ้พยาบาลบอกมีรถมารับไม่เหรอ
ตื่นเต้นเหมือนกัน อ่ะ เราใส่น้ำยาลงไปในขวดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวปิดฝาก่อน แล้วทีนี้เราจะไปทำการสวอป ด้วยการเอาไม้ตัวนี้นะคะไปแหย่จมูกนะคะ ผู้ คนที่จะเป็น <laughs> หน่วยกล้าตายคนแรกก็คือแม่นะคะ มาดูค่ะว่าจะเป็นยังไงนะ มาค่ะ หน่วยกล้าตายคนแรกนะคะ
แต่ข้างเดียวก็พอแล้วที่เขาตรวจให้ป้าเขาตรวจข้างเดียว ข้างเดียวก็เหมือนกันเลยต้องไปแหย่สองข้างเลย แหย่ให้ถึงลึกที่สุดนะ จนแบบทนไม่ไหวแล้วจนเรียกว่า หยีตาหยีอะเรียกว่าไม่ใช่ว่าแหย่แค่นั้น
อีกข้างหนึ่ง
แม่อ้าปาก
ตื้นเกินไปแต่มันก็ไม่เจอ
พี่จอยเขาให้แหย่
เขาบอกเขาเปล่าว่าให้แหย่แค่ไหน ฮะ เขามีบอกว่า
เซนครึ่งเซนครึ่ง
เต็มครึ่งเอง
ได้มาแล้วนะคะ
ดูให้เขาแหย่ให้ป้าต้องประมาณ 3-4 นิ้ว
โอ้ย30 นิ้วใช่เหรอ
ลึกเลย
เอาที่เราสวอปมาได้นะคะ แหย่ใส่ขวดนี้ รอ1นาทีค่ะ ครบ1นาทีแล้วนะคะ อ่ะ และเราจะปิดฝานะคะ
ไม่มีอาการอะไรเลย
แล้วก็ หยดลงไปในชุดตรวจนะคะ3หยด
แต่พอดี
1
ว่าฉีดยาแล้วแต่พอดีป้านะเขา
2
ลูกสาวเรียกให้ไปฉีดยา
3โอเค และรอนะคะ
เราก็เลยบอกว่า
15 ถึง